วันนี้วันสุดท้ายนะครับในการที่จะส่งเพื่อนมนัสมังคลาดนะครับ เชียงบาน 28 ไปสู่ฌาปนสถานนะครับ ก็วันนี้มีเพื่อนๆนะครับมาหลายคน นะครับ สมควรมังคลาดนะครับ รายงานตัวมาละ มึงลุกได้มากเหรอเชียงใหม่มาเลยอ่ะโอ้โห นี่ครับ ใช่ นี่ ใจเพื่อนใจเพื่อน นะก็ มามากหน้าหลายตานะครับ เพื่อนกัน
กินข้าวเนอะ ผัดกะเพราไข่ต้ม อร่อย
เป็นที่น่าดีใจนะครับ
อร่อยค่ะ
โอ้ยโทษโทษเจอเมื่อไหร่ก็ปลื้มปริ่มเนาะ เพื่อนเพื่อนรักกันนะครับ <laughs>
เจอเมื่อไหร่ก็
เดี๋ยวมีพิธีสตบนะครับ เพื่อนเพื่อนมนัสเป็นสตบด้วยนะครับ
เป็นประธานชาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครตำรวจบ้านของสถานีตำรวจภูธรเชียงคำคนใหม่นะครับ ซึ่งเขากำลัง ได้เปลี่ยนเมื่อกี้วันนี้นะครับ
หนึ่งสอง โอเคครับ
ต่อไปขอเชิญเหรัญญิกนะครับก็คือ ป้าอัมพรก็สมบัติได้มอบเงินจำนวน 23,667 บาทให้กับนายทวีสุขเทพนะครับซึ่งเป็นญาติครับ เป็นเงินสดนะครับนับมาเรียบร้อยแล้วแบ่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง รูปไหมครับหนึ่งสอง โอเคครับ
ครับต่อไปครับมอบเงินจำนวน 23,666 บาทมอบให้กับนางจันฉายปาเป้าอายปีสาวครับขอเชิญคุณชนันดาคำอาจ ซึ่งเป็นเฮรัญญิกของงานของ สวัสดิการชาวกิจสงเคราะห์อาสาสมัครตำรวจบ้านนะครับพอมี อยู่3ท่านนะครับเฮรัญญิกเขาเปลี่ยนจากเฮียโกมาแล้วนะครับตอนนี้มาเป็นป้าอำพร
หนึ่งสอง
มาเป็นดีเจตายมาเป็นดาบชัยวุฒิดวงซิดนะครับ
หนึ่ง สอง
ขอบคุณครับ ต่อไปครับ เมื่อมี สมาชิกชาปนกิจสงเคราะห์นะครับสตบของบ้านหมู่6ได้ถึงแก่กรรมนะครับทางชาปนกิจสงเคราะห์ก็มีเงินจำนวน 1,000 บาทมอบให้กับ กิจการของอาสาสมัครตำรวจบ้านบ้านแผดหมู่6นะครับ ก็ขอเชิญคุณสุนทรหายทุกข์นะครับ เป็นประธานอาสาสมัครตำรวจบ้าน ของสถานีตำรวจภูธรเชียงคำนะครับได้มอบให้กับผู้ใหญ่บ้านนะครับ ครับปัจจุบันหมู่6นะครับรับแทนเพื่อจะนำไปมอบให้กับอาสาสมัครตำรวจบ้านบ้านแพทย์นะครับ
กลับมาเหมือนเดิมนะครับ
อย่างไหนกูดูนะอย่างไหนแล้วกูขยะ ตัวบนมี มันว่ากินมันเจ้าไหม เดี๋ยวกูจะเสีย แล้วกูขยะมันคนตังค์อยู่ในไม่ทำลอย
มันหัวใจกันแน่นะ
ก็น่าจะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ